ชายหนุ่มผู้ใช้โซเชียล Reddit คนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Killer Fish Finger อ้างว่าเขาได้พบรูปประหลาดรูปหนึ่งในมือถือของเขา ซึ่งรูปนี้ถูกถ่ายขึ้นเมื่อวานก่อนที่เขาจะพบรูปนี้ ตอนเวลา 4:51 นาทีซึ่งเขาบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลย เพราะช่วงเวลานั้นเขากำลังนอนหลับอยู่ และจำอะไรไม่ได้เลย ภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าเป็นแสงไฟสองดวงส่องสว่างอยู่ ซึ่งในภาพค่อนข้างมืดมากๆ หลังจากนั้นได้มีคนนำภาพนี้ไปลองปรับแสงดู ก็พบรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น มันคือภาพคนกำลังแหงนมองดูอะไรบางอย่างที่อยู่บนท้องฟ้า และมันมีแสงสว่างจ้าแบบที่ไม่สามารถอธิบายได้อีกด้วย นอกจากนั้น Killer Fish Finger ระบุอีกว่า บุคคลในภาพไม่ใช่ตัวเขาอย่างแน่นอน และชายคนนั้นกำลังยืนมองดูแสงประหลาด โดยมีพื้นหลังเป็นแนวต้นไม้ที่อยู่บนที่ดินของเขาเอง ในขณะที่อีกหลายๆ คนบอกว่าเขาอาจเป็นโรคเดินละเมอ และทำการถ่ายภาพเหล่านั้นไปโดยไม่รู้ตัว แต่ว่าภาพที่เขาถ่ายมันคืออะไรกันล่ะ ในขณะที่หลายๆ คนวิจารณ์ถึงแสงประหลาดในภาพที่เหมือนจะเป็น UFO ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับ UFO ที่ปรากฏในมิสซิสซิปปีเมื่อไม่นานมานี้